สแกน QR Code แล้วโดดเด่นไปกับ All New Suzuki Fronx Get Ready for the New Icon สิทธิพิเศษเฉพาะคุณ รับฟรี บัตรน้ำมัน 3,000 บาท สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายในวันที่ 24 กันยายน 2568 และรับรถภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th/getreadyforfronx Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับวันนี้มาเจอกันนอกสถานที่หน่อยนะครับพอดีว่าผมอยู่ที่ห้องพักเพราะว่าวัน พรุ่งนี้นะครับมีประชุมพอดีนะครับก็เลยวันนี้ไม่ได้เข้าบ้านนะครับอันนี้เพิ่งจะหลังจบเกมหมาดๆเลยนะครับเพิ่งจะกลับมาเข้าที่พักเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับบุกไปชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 3-2 ในเกมที่ต้องถามแฟนบอลลิเวอร์พูลว่า นอนหลับกันลงหรือเปล่าหลับกันต่อได้ไหมอ่ะโอ้โหมันเป็นเกมที่หัวใจแทบวายจริงๆนะครับ บางคนเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าอย่าทำอย่างนี้บ่อยๆหัวใจผมจะวายนะครับมันเป็นแบบนี้จริงๆลิเวอร์พูลเนี่ย2เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับซึ่งเป็นฤดูกาลป้องกันแชมป์ของพวกเขาเนี่ยโอ้โหเจอเกมที่เรียกว่าน้ำลายเหนียวคอแบบสุดๆทั้ง2เกมเลยมันดูเหมือนจะง่ายดูเหมือนจะไม่มีอะไรดูเหมือนจะ ควบคุมทุกอย่างไว้ได้แล้วแต่ ลิเวอร์พูลต้องมาแบบ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเร่งเครื่องเพื่อที่จะเก็บ3คะแนนอยู่ในภาวะกระเสือกกระสนดิ้นรนทั้ง2เกมเลยนะครับเกมแรกเนี่ยเล่นที่แอนฟิลด์นะเจอกับบอร์นมัธนำ 2-0 ดูสบายๆแล้วไปโดนตีเสมอ 2-2 แล้วก็ต้องมาเร่งเครื่องทีหลังแล้วก็มาได้ประตู 3-2 จากตัวสำรองเฟเดโก คีเอซ่านาที 88 นู่นก่อนที่จะชนะ 4-2 มันยังไม่ทันแบบ เรียกว่าซาลงไปเลยไอ้ความรู้สึกนี้เนี่ย มันก็มาเกิดขึ้นอีกนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา คือการเยือนเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยมันไม่ง่ายอยู่แล้วแม้ว่าสถิติ ลิเวอร์พูลเนี่ยในการเจอกับนิวคาสเซิลในเกมพรีเมียร์ลีกมักจะทำได้ดีนะครับสถิติช่วงหลังๆเนี่ย17 เกมหลังสุดที่เจอกันไม่ว่าจะที่ไหนในพรีเมียร์ลีกนะที่แอนฟิลด์หรือเซนต์เจมส์พาร์คลิเวอร์พูลไม่แพ้เลย หรือว่าไปเยือนนิวคาสเซิลเนี่ยก็ไม่แพ้มานาน 8-9 นัดเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าขึ้นชื่อว่าเซนต์เจมส์พาร์คนะครับมันก็ไม่ใช่สถานที่ที่ จะแบบคิดว่าจะบุกไปชนะได้ง่ายๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือ บรรยากาศมันเอื้อบรรยากาศมันเร้านะครับด้วยความที่มีคดีของอเล็กซานเดอร์อิซักเข้ามานี่แหละมันเป็นโอกาสที่ นิวคาสเซิลจะได้รวมพลังกันแฟนบอลจะได้รวมพลังส่งเสียงกันเพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ว่าโอเคแหละแม้ว่าช่วง ปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทีมมันดูจะมีปัญหานะครับแต่ นิวคาสเซิลจะไม่ยอมแพ้นะเราก็ได้เห็นแล้วว่าเกมแรกในพรีเมียร์ลีกที่เซนต์เจมส์พาร์คฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับ นิวคาสเซิลเรียกว่ารวมพลังกันเป็นหนึ่งจริงๆอันนี้น่าชื่นชมมากๆนะ นักเตะของนิวคาสเซิลเนี่ยเรียกว่าไล่เข้าหาบอลแล้วก็ไม่ยอมเลยแม้จะเหลือ10คนนะแต่ครึ่งหลังนิวคาสเซิลก็เล่นได้ดีจริงๆนะครับแล้วเสียงเชียร์ก็ช่วยเอื้อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเนี้ย มันยากไม่แพ้เกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลในนัดชิงคาราบาวคัพที่ลิเวอร์พูลแพ้ที่เวมบลีย์นะครับเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลแพ้นะแต่ว่าเป็นเกมฟุตบอลถ้วยนัดชิงไงแต่ว่าถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลเรียกว่าผลงานดีกว่านิวคาสเซิลชัดเจนทีนี้เนี่ยก่อนเกมนะครับ ก็ มีข่าวว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยไม่ได้เดินทางมากับลิเวอร์พูลด้วยนะครับเพราะว่าก็เตรียมไปเฝ้าภรรยาที่กำลังจะ ให้กำเนิดบุตรนะครับเพราะฉะนั้นแม็กอลิสเตอร์ไม่มานะการปรับ เปลี่ยนเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยก็เลยต้องเกิดขึ้นนะครับจากตอนแรกที่มองว่าแม็กอลิสเตอร์น่าจะยืนคู่กับ ไลอันกราเฟนแบร์กที่พ้นโทษแบนก็ต้องปรับทีนี้การประกาศตัวออกมาเนี่ย อาร์เนอร์สล็อตก็ใช้โดมินิกโซโบสไลเล่นแบ็คขวาตามคาดจริงๆหลายๆสื่อก็คาดแบบนี้นะครับเพราะว่าแบ็คขวานี่เชลมี่ฟริมปงเจ็บคอนเนอร์แบรดลีย์ยังไม่ฟิตก็มีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองใช้โซโบสไลเล่นแบ็คขวาแล้วก็ใช้เคอร์ติสโจนส์เนี่ยเล่นกองกลางแทนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับก็ยืนคู่กับกราเฟนแบร์กที่พ้นโทษแบนคนอื่นก็เป็นไปตามคาดคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้กับเฟอร์จิลฟันไดแบ็กซ้ายก็เป็นมิลอสเคอร์เคชนะครับแล้วก็ตัวรุก4คนก็เป็นซาร่าทางขวาโกดี้กักโปทางซ้ายฟลอเรียนเวียสเป็นเบอร์10แล้วก็หน้าเป้าก็เป็นอูโกเอกิติเก้นะครับขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยตามคาดหมดทุกตำแหน่งนะก็ผู้รักษาประตูก็เป็นนิกโป๊ปกองหลังก็จะมีทางขวาเป็นคีแลนทิปเปียทางซ้ายเป็น ทางติโนลิฟาเมนโตคู่เซนเตอร์ก็เป็นแดนเบิร์นกับฟาเบียนแชร์นะครับกองกลางก็3คนพลังไดนาโมเลย ซานโดโตนาลีโชลินตันแล้วก็บูโน่กิมาไลช์นะครับส่วนข้างหน้าก็มีแอนโทนีอีลังกา มีแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็ทาง ซ้ายก็เป็นฮาวิบานส์อันนี้เป็นไปตามคาด ส่วนลิเวอร์พูลก็มีการปรับก็อย่างที่บอกนะครับ ทีนี้เกมเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าช่วง 30 นาทีแรกเนี่ยลิเวอร์พูลตั้งเกมไม่ได้เลย นิวคาสเซิลเนี่ยเกมของเขาเข้มข้นมาก วิ่งเข้าหาวิ่งเข้าใส่กองกลางบทชนะ บอล2เก็บได้ เรียกว่าภาพเนี่ย ตัดไปที่ข้างสนามไปดูอากัปกิริยาของคุณนู้นคนนี้ กลับมาอีกทีเนี่ยนิวคาสเซิลได้บอลตลอดนะครับ ตัดไปที่อัฒจันทร์มีอลันเชียเลอร์ มีมัลคอมแมคโดนัลล์ของฝั่งนิวคาสเซิล แล้วก็มีเสียงฮือฮาตัดกลับมานิวคาสเซิลก็บุกอีกนะภาพตัดไปที่อาร์เนอร์สล็อตข้างสนามสีหน้าตึงเครียด ตัดกลับมานิวคาสเซิลก็ได้บุกอีก คือเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลตั้งไม่ได้เลย บอลไปไม่ถึงข้างหน้านะครับ อันนี้ต้องชมการเล่นของนิวคาสเซิลคือเข้าชิดเข้าหา แล้วก็เรียกว่าเน้นทุกจังหวะ เน้นทุกจังหวะบอล2ต้องเก็บให้ได้ <coughs> แล้วตัวที่จะมาทำเกมให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ต้องให้พลิกเลยนะครับอูโกเอกิติเก้ที่ต้องพักบอลให้ทีมเนี่ย เรียกว่าโดนแดนเบิร์นบ้างโดนฟาเบียนแชร์บ้างประกบชิดตลอด พวกตัวรุกทั้งหลายเนี่ยแทบไม่ได้หันหน้าเข้าหาประตูของนิวคาสเซิลเลยฟลูเรียนเวียสหายไปอีกเกมหนึ่ง เหมือนนัดแรกที่เจอบอร์นมัธนะครับเพราะนั้นฟลูเรียนเวียสเนี่ย2เกมแล้วที่จะต้อง มีโจทย์ข้อใหญ่ข้อสำคัญที่ต้องปรับนะครับ ทีนี้ เมื่อบอลมันไม่ถึงข้างหน้าบอลมันเสียง่ายนะครับ เกมก็เป็นของนิวคาสเซิลนะจังหวะ แย่งหม่ง จังหวะ ที่ปะทะกันเนี่ยนิวคาสเซิลไม่แพ้นะครับแล้วลิเวอร์พูลเองก็ดู ถูก เร่งจังหวะไปเองด้วยถูกเสียงเชียร์เสียงเร่งเร้าหรือว่าการเข้าหาบอลของนิวคาสเซิลเนี่ยทำให้จังหวะของลิเวอร์พูลเนี่ยมันลวนไปหมดเลยมันไม่เป็นธรรมชาติจะเห็นว่านอกจากบอลเคลื่อนขึ้นหน้าไม่ได้แล้วข้างหน้าพักไม่ได้การต่อบอลโดนตัดหมดแล้วเนี่ย การผ่านบอลให้กันบางทีมันก็ยังแบบไม่เนียบมีจังหวะขาดขาดเกินเกินน้ำหนักไม่ดีนะครับ แล้วก็ <coughs> เกมรับนะมี อิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยที่แหมฤดูกาลนี้มาเนี่ยโกนาเต้ดูเหมือนแบบมันมีจังหวะที่ไม่น่าไว้วางใจเขาชอบปล่อยให้บอลตกเป็นจังหวะที่แบบเหมือนกับไม่กล้าเล่นจังหวะแรกพอบอลตกเนี่ยจากเดิมที่ความได้เปรียบมันอยู่ในระดับ 60-70% เนี่ยพอบอลตกปุ๊บมันกลายเป็น 50-50 แล้ว เนี่ยโกนาเต้จะมาเสียลูกแบบนี้อยู่เป็นระยะระยะ เกมนี้ต้องบอกว่าเกมรับของลิเวอร์พูลเนี่ยฟานไดค์แบกไว้เยอะมากนะครับ จังหวะกระโดดมงจังหวะเล่นลูกกลางอากาศสกัดบอลเนี่ยฟานไดค์ทั้งนั้นเลยเกมนี้ต้องบอกว่าฟานไดค์ช่วยทีมไว้ได้ มหาศาลนะครับ <coughs> ทีนี้เนี่ย โอเคหลังจากผ่าน 30 นาทีแรกของเกมเนี่ย นิวคาสเซิลก็เริ่มที่จะเพลาเครื่องลงไปเพราะว่า เร่ง speed แบบต่อเนื่องเลยก็ต้องผ่อนลงเบาเพลาลงบ้างขณะที่ลิเวอร์พูลก็เริ่มที่จะปรับเข้ากับ ความเร็วของเกมได้นะครับแล้วก็เริ่มที่จะเล่นบอลให้มันแน่นอนขึ้นบอลให้มันช้าลงหน่อยแต่ว่าเสียบอลยากขึ้นนะครับแล้วก็ <coughs> เกมมันเริ่มที่จะสูสีขึ้นทีนี้ จังหวะ ที่ลิเวอร์พูลมาได้ประตูเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบ ไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวนะครับนาที 35 เนี่ย <coughs> เกมลิเวอร์พูลไม่ได้แทบไม่มีโอกาสยิงช่วงมีแค่ลูกยิงของฟลอเรนเวียสในช่วงแรก ที่ตัดเข้ามาแล้วยิงแล้วก็นิกโป๊ปปัดออกไปได้เนี่ยหลังจากนั้นก็ไม่แทบไม่มีโอกาสยิงเลยจนมาไลอันกราเฟนแบร์กเนี่ยเป็นทีเด็ดเลยนะครับเราจะเห็นว่าบอลเนี่ยกราเฟนแบร์กได้บอลเนี่ย เขามองทางขวาเป้าหมายก็น่าจะเป็นซาร่ามองอยู่2ที แล้วเขา เลือกยิงหักข้อเลยมันไม่มีใครคิดถึงผมว่านักเตะลิเวอร์พูลเอง ในสนามก็น่าจะไม่มีแบบ ไม่ใช่ทุกคนที่จะนึกว่าลูกเนี้ยกราเฟนแบร์กจะยิง คือเป็นการยิงลักไก่ที่เด็ดขาดมากแล้วยิงได้น้ำหนักยิงได้ทิศทางเพราะมันเรียกฉลับนิดนึงแต่บอลมันไม่เปลี่ยนทางมากก็เบียดเสาเข้าไป ลูกเนี้ย <coughs> นิกโป๊ปหมดสิทธิ์รับ เพราะว่า บอลมันไม่มีใครระวังอะครับ แล้วก็กราเฟนแบร์กเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่จะมาทำประตูอยู่แล้วฤดูกาลที่แล้วก็เล่นทั้งซีซั่นไม่มีประตู เขาไม่ใช่คนมันไม่ใช่บทบาทเขาที่มาทำประตูแต่ลูกนี้เขาต้องชมว่า ในช่วงที่เกมมันตื้อๆเจาะไม่ได้ลิเวอร์พูลเจาะเข้าเขตโทษนิวคาสเซิลไม่ได้เลย เขา คือความแตกต่างในการตัดสินใจเนี่ยความแตกต่าง เลือกที่จะยิงลักไก่หักข้อแล้วมันเข้าลูกนี้ทำได้ยอดเยี่ยมต้องบอกว่า10เต็ม10นะการตัดสินใจของกราเฟนแบร์กแล้วก็สามารถทำได้อย่างที่คิด แล้วลิเวอร์พูลก็มาได้เปรียบมากๆอีกนะครับในช่วงทดเวลานาที 45+2 เนี่ย จังหวะใบแดงของแอนโทนีกอร์ดอนซึ่งจังหวะนั้นน่ะกอร์ดอนก็พยายามวิ่งไล่นะครับวิ่งไล่กดดันไม่ให้ลิเวอร์พูลเล่นง่ายแล้วก็ไล่ไปจากซ้ายเนี่ยไล่มาจนถึงฟานไดค์ แล้วมันเหมือนอารมณ์มันพลุ่งพล่านนะครับลูกนั้นน่ะคือกอร์ดอนผมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาทำร้ายฟานไดค์หรอกแต่ความพลุ่งพล่านของบรรยากาศเสียงเชียร์เร่งเร้าวิ่งไล่แล้วเสียงเชียร์มันฮือขึ้นมาเนี่ย เขาก็แบบจังหวะนั้นน่ะมันขาดลูกนั้นน่ะมันฟาวแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอเรามาเห็นภาพช้าเนี่ยจังหวะ ขาของแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยมันยกสูงแล้วก็มันเข้าไป ยันเข้าใส่บริเวณ ข้อพับของฟานไดแล้วก็รูดลงมาเรียกว่ารูดถุงเท้าลงมาด้วยเลยอะ ลูกนี้พอ กรรมการ VAR นะครับก็คือทางจอห์นบรูซเนี่ย เขาเห็นเขาก็เลยแบบเรียกทางไซมอนฮูเปอร์เนี่ยผู้ตัดสินในสนามเนี่ยให้เข้าไปดูหน่อยเพราะว่าลูกนี้มันเป็นใบแดงได้แล้วก็จากภาพช้าที่เราเห็นผมเชื่อว่า ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไม่ใช่ใบแดงนะครับลูกนี้กอร์ดอนก็ต้องรับไปฟานไดเองเขายัง เห็นใจกอร์ดอนนะคือลูกนี้มันแดงตามกฎกติกาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าฟานไดก็เขาคงเข้าใจดีว่าโอเคลูกนี้มันเป็นจังหวะที่กอร์ดอนเขาแบบ วิ่งเต็มที่แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายหรอกเพียงแต่ว่าอารมณ์มันพาไปความพลุ่งพล่านมันหยุดไม่อยู่ มันยั้งอารมณ์ไม่อยู่นะแล้วก็เหลี่ยมเนี้ยมันฟาวเขาก็เหมือนก็คือปลอบใจเพื่อนนั่นแหละปลอบใจน้องนะครับ แต่แดงก็คือแดงแล้วมันทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้เปรียบมหาศาลเลยเพราะว่านำด้วย แล้วได้เปรียบตัวผู้เล่นด้วย ทีมที่ต้องไล่ขึ้นมาเพื่อเอาประตูมันคือทีมที่เหลือผู้เล่นน้อยกว่าเนี่ยโจทย์ยากของนิวคาสเซิลทีนี้เริ่มครึ่งหลังมานะครับเริ่มมาได้แค่ นาทีเดียวไม่ถึงนาทีด้วยลิเวอร์พูลก็มาทำให้ตัวเองสบายขึ้นอีกเพราะว่าอูโกเอกิติเก้มายิงประตูให้ลิเวอร์พูลนำ 2-0 จังหวะนั้นคือนิวคาสเซิลก็ยังไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรนะครับลิเวอร์พูลวางบอลขึ้นมาแล้วก็ โคดี้กักโปได้จังหวะยิงติดบล็อกบอลกระดอนมากักโปได้อีกทีนึงก็ไหลให้เอกิติเก้ แปเน้นๆเบียดเสาเข้าไปเนี่ยลิเวอร์พูลนำ 2-0 ได้เปรียบตัวผู้เล่น3คะแนนอยู่ในมือละแต่ปัญหาก็คือลิเวอร์พูลไม่สามารถปิดเกมได้นะครับคือเล่นไปเล่นมาลิเวอร์พูลพยายามดึงช้าละคือให้บอลเคลื่อนที่นะ ไม่จำเป็นต้องเร่งเอาประตูที่3เพราะว่าสถานการณ์มันพยายามคุมให้ได้นำ2ลูกได้เปรียบตัวผู้เล่นแต่ สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือนิวคาสเซิลโอเคลิเวอร์พูลเนี่ย แผ่วไปเองด้วยแต่นิวคาสเซิลเองเนี่ยเหลือ10คนแต่เขาไม่ยอมแพ้อันนี้ต้องชื่นชมจริงนิวคาสเซิลนี่ต้องยกนิ้วให้ คือเขาแบบสู้เต็มที่เนี่ยไขมาไม่รู้กี่ก๊อกอะผมว่าการ10คนจะบด11คนได้ขนาดนี้เนี่ย มันสุดยอดนะแล้วประตูที่ เรียกว่าดึงเอาความหวังของทั้งทีมขึ้นมาก็คือลูกโหม่งของบรูโน่กิมาไลส์นี่แหละนะครับนิวคาสเซิลก็ต้อง เน้นพวกลูกนิ่งทั้งหลายอะลูกฟรีคิกลูกเตะมุมลูกทุ่มอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเกม open play คนเหลือน้อยกว่ามันเจาะยาก แล้วเขาก็ได้จากลูกนี้จริงๆก็เป็นลูกทุ่มไกลจากทางปีกซ้ายลิฟาเมนโตจะเป็นคนรับหน้าที่ทุ่มไกล ทุ่มมาแล้วก็สุดท้ายบอลมันหม่งเช็ดมาถึงตัวหลังเนี่ย ลูกนี้มิลอสเคอร์เคชจะต้องเป็นคนที่ประกบบรูโน่กีมาไลช์เป็นว่าบอลลอยมาเนี่ย เหลี่ยมของเคอร์เคชมันไม่ทันแล้วนะครับคือมันจังหวะที่กำลังจะขึ้นเนี่ยบรูโน่เข้ามาแล้วเขาเข้ามาดันแล้วเข้ามาชิดตัวแล้ว เคอร์เคชพยายามจะขืนมันก็ไม่ได้เพราะว่า ท่าทางของเขามันเสียเปรียบอะนะครับมันเหมือนโดนกดอยู่อย่างเงี้ยจะเบียดตัวเข้ามามันก็ไม่ได้เขาไม่ได้แข็งแรงพอที่จะเอาชนะบูโน่ได้จังหวะนั้นแล้วบูโน่ ชิงเหลี่ยมนั้นสวยมาก คือก็เป็นการประกบที่พลาดนั่นแหละแต่ว่าก็ต้องให้เครดิตการหาเหลี่ยมเรียกว่า พอเบียดได้ปุ๊บคาอยู่อย่างนั้นเลย แล้วก็เหลือแค่ว่าหม่งได้ดีไหมซึ่งบูโน่ก็หม่งได้ดีมากเพราะมันจ่อ แล้วก็หมดสิทธิ์ป้องกันลูกนั้นน่ะนาที57นะครับ มันทำให้บรรยากาศของเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยมันฮือขึ้นมาเลยเพราะว่าตามหลัง2ลูกเหลือ10คนแต่ว่าดัน ยิงไล่มาเป็น 2-1 ทีนี้หลังจากนั้นครับโอ้โหต้องบอกเลยว่า อร่อยเหาะเลย อาหารจานเด็ดเลยครับสำหรับใครที่ชอบฟุตบอลรักฟุตบอลเนี่ย โหเกมมันตื่นเต้นเข้มข้นมากแล้วก็เป็นนิวคาสเซิลเนี่ยเรียกว่าแทบจะ one way เลย10คนนะ บทลิเวอร์พูลแบบ ป้อไปป้อมาเรียกว่าป้อแป้นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวนะเปลี่ยนพวกจาคอบแรมซี่ลงมาที่เป็นนักเตะได้มาใหม่ เปลี่ยนเอา ลุยส์ฮอลลงมาเติมความสดทางริมเส้นลูกครอส เอาวิลเลียมโอซูล่าลงมากองหน้ามาชนมาเบียด มาเรียกว่ามาไล่นะครับ แล้วก็มีลุยส์ไมลี่มาเติมความสดตรงแดนกลางคือ นิวคาสเซิลก็พร้อมแลกนาทีนั้นอ่ะจะโดนอีกลูกนึงก็ไม่เป็นไรอ่ะแต่ว่าถ้าผมได้อ่ะผมก็ตีเสมอได้ก็แล้วกัน แล้วมันก็มาจริงๆนะครับโอ้โหนาที88อ่ะ เป็นจังหวะคล้ายๆลูกแรกแหละก็คือจังหวะที่ แพ้การหม่งแล้วคราวนี้เป็นโคนาเต้นะครับโคนาเต้แพ้ลูกหม่ง ขึ้นแล้วมันแพ้หม่งเช็ดมาแล้วบอลพอตก 50-50 เนี่ยสุดท้ายมันเป็นโอซูล่าละโอซูล่าก็จิ้มผ่าน อาริซงเบเกอร์เข้าไปเนี่ย มันก็เป็น ปัญหาที่ลิเวอร์พูลก็ยังแก้ไม่ได้จริงๆในเรื่องของการแพ้ลูกกลางอากาศแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือนิวคาสเซิลก็เป็นทีมที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีมากๆนักเตะของนิวคาสเซิลเนี่ยมันสูงใหญ่ทุกคนนะครับ แล้วตอนนั้นมันก็นาที 88 แล้วแข้งขาเรี่ยวแรงมันก็ อ่อนล้าแต่นั่นแหละ มันก็คือแพ้ในการปะทะลูกหม่ง โคนาเต้ล้าเขาก็ล้าเหมือนกันคือมันก็แบบ เป็นจังหวะถือว่าลูกนี้ ชิงหม่งพลาดนะครับแล้วก็โดนลงโทษทีเนี้ยพอโดน 2-2 เนี่ยภาพเดิมมันกลับมาอีกแล้วว่าเอ้านัดที่แล้วนำบอลมา 2-0 มาโดนตีเสมอ 2-2 ต้องมาลำบากอีก เพียงแต่ว่าตอนนั้นของลิเวอร์พูลเนี่ยโดน 2-2 แล้วยังมีเวลา ในการที่จะแบบ ยิงประตูที่3นะครับแต่ตอนเนี้ยเกมเนี้ยมันโดนนาที 88 เวลามันแทบไม่เหลือแต่ว่าเกมนี้มันมีจังหวะหยุดจังหวะเจ็บเกิดขึ้นนะฟาเบียนแชร์หัวแตกอะไรแบบนี้หรือว่ามีจังหวะเจ็บไหล่ของ ซานโดโตนาลี่จังหวะเจ็บปฐมพยาบาลของโชลินตอนอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทดเวลา 11 นาที ทีนี้ช่วงทดเวลาเนี่ยพอชูป้ายขึ้นมา 11 นาทีเนี่ย ผมว่า แฟนบอลทั้ง 2 ทีมเนี่ยได้ลุ้นนะแฟนนิวคาสเซิลเองเนี่ยเหลือ 10 คนก็จริง แต่ว่าโมเมนตัมมันเป็นของพวกเขาอ่ะเขายังบุกอยู่เลยตอนนั้นน่ะยังช่วงเรียกว่าช่วงทดเวลาเนี่ย 5-6 นาทีแรกเนี่ยนิวคาสเซิลได้เตะมุมแบบต่อเนื่องเลยนะครับยังบุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลอยู่เลย ขณะที่ลิเวอร์พูลเองเนี่ยทดเวลา 11 นาทีเนี่ย มันมีเวลาพอให้ลิเวอร์พูลได้ตั้งหลัก หายใจหายคอโอเคยันตรงนี้ให้อยู่ก่อน ยันเพื่อรอโมเมนตัมของตัวเองให้มันกลับมาให้ได้ 11 นาทีเนี่ยโอเคช่วงนั้นโดนกดอยู่ ตั้งเกมไม่ได้ปั่นป่วน แต่มันมีเวลาพอที่จะแบบเอาละถ้านิวคาสเซิลเริ่มแผ่วเริ่มผ่อนนะ เวลาหลังจากนั้นแหละจะเป็นของลิเวอร์พูลซึ่ง สุดท้ายมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับแล้ว ก็เป็นตัวสำรองอีกแล้วลิเวอร์พูลนะครับลีโอเอ็นกูโมฮา เด็กวัย 16 ปีเดี๋ยวจะ 17 วันศุกร์เนี้ย 29 สิงหาคมนะครับ ก่อนหน้านั้นยังมีเปลี่ยนเฟเดโก คิเอซ่ามีเปลี่ยนฮาวิเอลเลียตลงมาพร้อมๆกันเนี่ย แล้วก็เป็นลิเวอร์พูลจริงๆที่ได้ประตูโอ้โหนาที 90 บวก 10 อ่ะจริงๆมันล้นไป 11 แล้วด้วยซ้ำเข้าสู่การทดเวลานาทีสุดท้ายด้วย มันเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มที่จะได้ครองบอลละนะครับมันเป็นช่วงท้ายละเหลือ 2-3 นาทีละนิวคาสเซิลหลังจากที่กดกดกดในช่วงทดเวลา 4-5 นาที 6 นาทีแรกเนี่ยหลังจากนั้นเกมมันเริ่มที่จะกลับมาเป็นของลิเวอร์พูลได้ครองบอลเริ่มสูสีกันละ แล้วช่วงท้ายตอนนั้นน่ะก็เป็นจังหวะต่อบอลของลิเวอร์พูลซึ่งต่อบอลสวยมากนะ คือลิเวอร์พูลก็พยายามเล่นแบบใจเย็นน่ะแล้วก็ต่อบอลทำชิ่งเคาะไปตามพื้นที่ลูกนั้นทำสวยนะครับนิวคาสเซิลด้วยตัวผู้เล่นที่เหลือน้อยกว่าด้วยแล้วบดลิเวอร์พูลมาตลอดมัน จังหวะบางทีมันคิดจะขยับเนี่ยมันไม่ทัน แล้วลิเวอร์พูลก็ต้องชมว่าการต่อบอลทำชิ่งหลุดจากพื้นที่แคบๆเนี่ยทำได้ดีมากลูกนั้นน่ะสุดท้ายหลุดไปถึงซาร่าทางขวา แล้วซาร่าที่เงียบมาทั้งเกมเนี่ย ก็เปิดเรียกเข้ามาแล้วโซโบสไลนะครับที่ตอนนั้นน่ะขยับขึ้นมาเป็นเบอร์ 10 แล้วเพราะเปลี่ยนโฟเรียนเวียสออก มีเอาคอนเนอร์แบดลี่ลงมานะ อยู่ตรงนั้น โซโบสไลปล่อยบอลข้ามลอดขาไปที่ตัวหลังโอ้โหลูกนี้เป็นงานประสานงานที่แบบเนียบมาก แล้วมันจบได้สวยด้วยเพราะว่าลีโอเอ็นกูมาฮาเนี่ยวิ่งมายิงจังหวะเดียวเข้าลูกเนี้ย ลีโอมั่นใจมากนะ คือจังหวะนั้นน่ะนาที90บวก10เนี่ยทีมเสมอ 2-2 ลูกนี้ต้องเป็นประตูเนี่ย เหมือนนักเตะบางคนไม่กล้ายิงจังหวะแรกนะอาจจะจับก่อนเพื่อยิงให้ชัวร์ ทีนี้ถ้าจับเนี่ยมันก็ไม่รู้ยังไงล่ะถ้าจับนิกโป๊ปออกมาแน่ มุมเหลือแคบ ถ้ายิงเลยจังหวะเดียวเนี่ยถ้าไม่ชัวร์จริงไม่มั่นใจจริงเนี่ยนาทีนั้นนี่ มันยากอยู่เหมือนกันนะแต่ลีโอมั่นใจมากนะครับลูกเนี้ย วิ่งมาแบบเน้นๆเลยแปรเปรี้ยงเดียวสวนเข้าไปเลยโอ้โห เรียกว่า มันเป็นเกมที่แบบ 5 ดาวจริงๆ แล้วลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดเจอกันเมื่อไหร่เนี่ย ดูเดือดตื่นเต้นนะครับฤดูกาลที่แล้วที่ยังจำกันได้ก็ 3-3 นะลิเวอร์พูลโดนนำ2ทีกลับมาแซงนำ 3-2 แล้วเนี่ยนาที 90 โดนฟาเบียนแชร์ยิงเนี่ยเกมนี้ก็เหมือนกันนี่ยังไม่ต้องไปนับยุค 90 นะกลาง 90 ที่มี 4-3 4-3 ที่แอนฟิลด์2ปีติดอะนะโอ้โหเกมนี้สุดยอดใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยก็คง ชื่นใจอะว่าสุดท้ายแล้วทีมได้ 3 แต้มนะครับใครเป็นแฟนนิวคาสเซิลเนี่ย ผมว่าก็เสียใจไม่ลงนะโอเคอาจจะเสียดายอะว่า มันเกือบจะได้แต้มแล้ว 3 แต้มด้วยซ้ำแบบลุ้นถึงตรงนั้นนะแต่ว่า สุดท้ายมันแพ้ ก็อาจจะเสียดายแต่มันไม่มีอะไรต้องเสียใจเลยผมว่าน่าประทับใจแล้วก็ น่าภูมิใจแทนแฟนบอลนิวคาสเซิลส่วนแฟนลิเวอร์พูลนะครับก็ ใจหายใจคว่ำแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็3คะแนนก็สำคัญที่สุดนะครับ2เกมแรกโอ้โหเรียกว่าหืดจับจริงๆได้6คะแนนเต็มนะครับเช่นเดียวกับอาร์เซนอลแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ถือว่าเป็นการเก็บแต้มที่ดีแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเจอกับอาร์เซนอลนะครับอ่ะโอเคนี่คือบทสรุปของเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา Monday Night คิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะแล้ววันพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ